เรากับโต้งเมื่อกลับมาจากโรงเรียนก็จะมาเล่นกันที่สวนสาธารณะตรงนี้ในทุกวัน พ่อกับแม่ของโต้งไปทำงานตั้งแต่เช้ากว่าจะกลับมาก็เกือบดึกเกือบทุกวัน โต้งไปอยู่บ้านเราก่อนไหม อืม ก็ได้ โต้งจะอยู่บ้านเราจนกว่าพ่อกับแม่ของโต้งจะกลับมา แม่คะ ฝากทำกับข้าวให้โต้งด้วยนะคะ ได้จ้ะ ไปนั่งกันก่อนนะ โต้งคือเพื่อนสนิทของเราที่เรารักมากเลย พ่อกับแม่ของเรามาแล้ว เรากลับก่อนนะ โรงเรียนของเราอยู่ใกล้บ้าน เราทั้งสองเลยปั่นจักรยานไปกันเอง เฮ้ยแป้ง เราลืมกินอาหารเช้ามา ไปหาของกินกันก่อนไหม ลืมได้ไงเนี่ย รีบไปหาอะไรกินเลย เดี๋ยวจะไปโรงเรียนสาย พอโรงเรียนเลิก เราก็มาเล่นที่นี่กันเหมือนเดิม เรารู้สึกมีความสุขมากเลย แต่วันนี้พ่อกับแม่ของโต้งกลับมาดึก จนโต้งเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ เลยต้องนอนบ้านเราก่อน วันนี้เป็นวันเสาร์ เราจะชวนโต้งไปเที่ยวกับครอบครัวของเรา แต่โต้งบอกว่า เราต้องย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นนะ เราได้ยินแบบนี้ เราก็รู้สึกเศร้าไปเลย ทำไมล่ะ เพราะต้องไปหาบ้านอยู่ที่ใกล้กับที่ทำงานของพ่อกับแม่ แต่เราก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของโต้ง เราก็บอกโต้งไปว่า ไว้ว่างๆก็ค่อยมาหากันใหม่นะ แต่ยังไงเราเองก็รู้สึกเสียใจอยู่ดี แต่เราเชื่อว่าโต้งจะกลับมา แป้ง แป้งมาเล่นกับเราไหม เรามาหาแป้งแล้วนะ โต้งเหรอ เราดีใจจังเลยที่โต้งมาหาเราแม่คะ โต้งมาหาหนู หนูได้เล่นกับโต้งด้วย เราบอกแบบนี้กับแม่ไป แต่แม่ทำหน้าตา ตกใจ เป็นไปได้ไง เมื่อคืนแม่รู้มาว่าครอบครัวของโต้งถูกรถชนตาย สุดท้ายแล้ว เราก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้ แต่มันก็เร็วเกินไปหรือเปล่า จนถึงตอนนี้เป็นไงบ้างสุดหล่อ ถ้าแกยังอยู่นะ ฉันคิดว่าแกคงหล่อแน่ๆเลย ตอนนี้เราอายุสิบห้าปีแล้วค่ะ แต่เราก็ไม่เคยลืมเพื่อนคนนี้เลย เขายังอยู่ในความทรงจำของเราเสมอ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ใหม่ค่ะ ถ้าชอบเมือง Lovely Sakura ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วย แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ